สวัสดีค่ะ เอาทรงเล็บแบบฟาดๆมาฝากค่ะ เป็นทรง coffin นะคะ และวันนี้นะคะมีงานไล่เฉดโทนสีแดงปลายดำมาฝากด้วยนะคะ และเทคนิคของเรานะคะก็คือ หนึ่ง เราจะไม่ให้ทรงเล็บเสียหายนะคะ ก็คือปลายจะไม่บวมนะคะ และเห็นเห็นว่าในคลิปนะคะ จะเป็นงานทาสีแดงตรงโคนก่อนนะคะ คือสีแดงโทนสว่างก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไล่ระดับสีลงไปนะคะ ทีละชั้น ทีละชั้นแบบนี้นะคะ จะทำให้ปลายเล็บของทรง coffin ที่เราทำสวยๆแล้วเนี่ย จะทรงเล็บจะไม่เสียหายนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ทาโทนสีสีแดงเข้มถึงดำเลยนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ทา top coat ค่ะ และ buff ให้ให้เนียนนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะทาสีอีกชั้นหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าเราทาสีที่เป็นโทนสีสีแดงเข้มขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ทาสีดำย้ำไปอีกครั้งหนึ่ง จะทำให้เนื้อสีเนียนละมุนแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาเทคเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะคะ และถ้าใครอยากสวยด้วยกันก็แวะมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ